สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง N ทู โอ Studio นะครับผม แล้วก็วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆทุกคนมา ตกปลาช่อนเหมือนเดิมนะครับผม แล้ววันนี้หมายที่ผมจะมาก็จะเป็นหมาย ในคลองในคลองในป่า เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันดีกว่า ขับรถก่อน เดี๋ยวจอดรถไว้ตรงนี้ดีกว่าโอ้น้ำเยอะมากเลย ดับแบบนี้ก็ได้วะ ไม่ได้ลงคลิปตั้งนานนะเดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาตีปลาช่อน ก็มาลองเคาะสนิมมาลองฝนคมฝีมือดูนะครับว่ายังมีฝีมืออยู่ไหมนะคันที่ผมใช้นะก็จะยังเป็นคัน Phoenix Triumph เหมือนเดิมนะครับผมก็เคยทำรีวิวไว้แล้วลองไปดูคลิปเก่าๆดูได้ครับผม ส่วนรอกก็ยังเป็น Shimano Kaius เหมือนเดิมนะครับผมรีวิวยังมีทำไว้แล้วเหมือนเดิมเข้าไปดูกันได้นะครับผมเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ก็ได้นะครับสำหรับใครที่ขี้เกียจเข้าไปค้นหานะ แล้วก็ใครที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกไม่รู้จักว่าผมเป็นใครผมชื่อเมย์นะครับผมเพิ่งจะว่างงานนะครับทิ้งช่องไปทำงานตั้งหลายปี สองสาม ปีไม่ได้ตกปลาไม่ได้ทำคลิปลงช่อง จนโดนปิดการสร้างรายได้คิดเอาแล้วทีนี้ก็ตอนเนี้ยว่างงานแล้วตกงานแล้วพอกลับมาอยู่บ้านมีโอกาสได้นอนดูคลิปไงนอนดูคลิปเพื่อนๆเขาตกปลาเซียนคันไม้คันมือก็เลยไปหยิบเบ็ดออกมา กับเหยื่อเก่าๆหนึ่งตัวเหยื่อยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้วซื้อมาตั้งนานแล้ว เดี๋ยวเริ่มจากไม้นี้ก่อนเลยผมจะลองตี ตีเลาะคลองเนี่ยเนี่ยเห็นเห็นไหม เอาหน้าออกก่อนโฟกัสดิเออปลายคันเบ็ดนี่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 ตีเลาะตรงนี้เพื่อนๆยืนรอดูผมอยู่ตรงนี้แล้วกัน ยืนให้กำลังใจผมตรงนี้นะ เห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหม เพื่อนๆไม่น่าจะเห็น เดี๋ยวหาที่ยืนดูให้เพื่อนๆก่อนแป๊บนึง นี่ เดี๋ยวผมจะยืนตีอยู่ข้างๆนี่นะ ไม่ต้องไม่ต้องกลัวเหงา ไม้แรกฟูแน่กูว่า ลมมา ทางของเขาแหละตีสวนลมด้วยไปไม้แรก หุยส่งเหยื่อลงสวยงามแต่ใบไผ่เยอะไปนิดนะ ใบไผ่เยอะไปนิด เหยื่อออก action ยากหน่อย กูก็พูดไปเรื่อยพูดไปตีไปปลาตื่นปลาไหนจะมากัดให้กูเนี่ย ก็ให้เข้าไม้เงียบๆกูก็พูดมาตั้งแต่ปากทางเลย ลองตื้อตื้อลองตื้อไปก่อน เมื่อกี้มันเรียกเขาเรียกว่าอะไรเคาะเคาะประตูบ้าน มีแขกมาบ้าน เป็นกบนะเราจะสร้าง action กบกระโดดบนยอดหญ้าจึง จึง จึงกบโง่ๆตัวหนึ่งฮะกบสีส้มๆโอ้ยคันมดกัดโอ้โหเข้าไปกัดจากกระแหลกูอะ นะฮะสร้าง action ต่อ ปุ๊บอุ๊ยพลาดตกน้ำต้อม ปลาหน้าโง่เสือกไม่เห็น รีบหนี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 ไม่กัดไม่กัด แกหลับอยู่หรือยังไร ไหนลองลองใกล้ๆนี่สิ โอ้ยลมม่านไง ไม่เป็นไร เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสสวยงาม ยังไม่ออกมานะเพื่อนๆ โอ้โหลม กูตีอย่างตรง ลมมาทีเดียวมันเข้าป่าไผ่เลย ฝั่งนี้ไม่กัด เพื่อนๆ ฝั่งนี้ไม่กัดนะแต่เพื่อนๆมองไปฝั่งนู้นนะ เพื่อนๆมองไปฝั่งนู้นเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเราจะตีทางนู้นให้ดูโอเคนะเพื่อนๆอยู่ตรงนี้แหละ เพื่อนๆรอดูเราจะลื่นตกน้ำนะ ไม่กัดนะฮะเฮ้ยนู่นมันกัดอยู่ข้างใน โอ้โหตอนกูตีเหยื่อไปไม่กัด ซ้ำซ้ำซ้ำโอ้โหลม ทำไมไม่ได้ดั่งใจกูเลย เนี่ยฝีมืออ่ะ โอ้โห เหยื่อผ่านหน้าผ่านตาไม่กัด เนี่ยแล้วจังหวะลมไปนู่นอีก สงสัยจะได้กินแฮวแต่ต้นปีแล้วมั้ง ตื้อลองตื้ออีกรอบ กูก็ยังแล้วทำไมคือเมื่อกี้ลมมันมาทางนี้แล้วลมไปทางนี้อะไรของมึงเนี่ย แม่งแกล้งกูชัดๆเลยทำไมไหมขออยู่ที่นั่น มาบเขาให้นั่น ยอดกระถินอยู่เหมือนเดิมเนี่ยไม้นี้แหละมา หวังผล ไม่คิดอยากจะเบิ้ลอยากจะหาต่อเลยเหรอ อืมสวยครับดอกนี้ เราจะทำตัวเหมือนกบนะอันนี้อันนี้เราจะให้เหยื่อขึ้นไปอยู่ที่กิ่งไม้ก่อนนะ แล้วก็ค่อยทิ้งตอนลงมาอารมณ์อารมณ์เหมือนเขียดตกจากกิ่งไม้นะ แล้วปลาหน้าโง่มันก็จะ ปั๊บ ไม่กัด เฮ้ยกัดกัดกัดแม่งกัดไม่โดนไอ้เหี้ย โดนโดนวัดอยู่อู้ กูบอกแล้วไม้นี้แม่งทีเด็ด เย้ปลาช่อนตัวแรกของปีโว้ย ปลาช่อนแว้นปลาช่อนแว้น ตอนแรกกันไม่โดนนะเห็นเหยื่อลอยก็เลยชะลอให้มันหยุดให้มันมันก็ตามมาซ้ำ ตัวน้อยๆนะแม่งเต็มเต็มคอดูดูเต็มปากมันนะมันสวบเข้าไปได้ไง ไม่แปลกหรอกทำไมมันสวบผิดตอนแรก เอออะเต็มมือกูแล้วทีนี้นอกจากจะเต็มคอมึงแล้ว เห็นไงอุ้ยแบบแบบแรงดีกำลังฟิตปล่อยให้ไปโตปลาในตู้เย็นยังเหลืออยู่ไม่เอากลับมาวันนี้ปล่อยคืนครับ โอ้คิดว่าจะไม่ได้ปลาซะแล้วนะเมื่อกี้นะ ถือว่าเปิดประเดิมได้ดีนะครับแต้มแรกมาแล้ว เดี๋ยวเดินไป หมายต่อไปดีกว่าเมื่อกี้น่าจะหมายแตกแล้วแหละ เดี๋ยวค่อยเดินกลับมาซ้ำใหม่ตอนมาเอารถ อยู่ ว่าแล้วเฮ้ยโอ้โหแม่งมีไซส์ สวยด้วยตัวยังใหญ่ ติดว่ะ ติดว่ะ อย่าหลุดนะ เต็มปากเต็มคำเลยนะครับผม ปลาช่อนตัวที่สองของปีนี้นะครับ